เล็กน้อยคอยแต่วันพระพุ่นติ คอยแต่วันพระ อยู่เน้นแต่ละสาม
ผมจัดครับวันนี้ผมมีอยู่ มาสี่รูปครับผม
อืม
ผมจัดครับวันนี้พระมาสี่สิบสามรูปสามเณรสี่รูปรวมพระเณรสี่สิบเจ็ดรูปครับ
อืม เกียรติลดลงไปทุกมื้อแล้ว งานเป็นเบาบางลงก็ไป เบิ่งวัดเบิ่งว่านะ แต่ว่าทางไกลจังไดโว้ ฮ่องกง มันเป็นคนฮ่องกงจึงไปได้ติ ไปว่านก่อน ออสเตรเลียอังกฤษ ทางประเทศเม เครื่องบิน หมู่ทายกบริมนต์เพิ่นไว้เด้ แล้วเพิ่นอยากอยู่นี่นำเด้ มีบริมนต์เพิ่นไว้ ตั้งใจไม่เหตุการณ์ก็อยู่นำ เฮ็ดแล้วก็อยู่ฉลองปีตัว เฮ็ดสองสามเดือนตัว มันบ่โดนเด้อคนสาม อยู่เบิ่งตะก่อนตัว ไปเบิ่ง บันไดเพิ่นโอ้ อ้าวไม่ดูอย่างดี ไม่ดูเถอะ คนก็จะมาเบิ่งแต่บันไดกันแล้ว ผ้าเขียวก็เฮ็ดบ่ทันแล้วซ้ำขึ้น บันไดท้ายหนเหล็กมาแล้วยังคนเฮ็ด ไอ้แล้วแต่เมื่อคืนนี้ แต่ว่าบ่ทันแห้งสีบ่แห้งฝนบ่เข้าก็สิว่า มันบ่ถึงแดดมื้อนี้ก็แดดดีอยู่เด้ พอแล้วก็แล้ว เหล็กยังก็รอกแหลยังหลาย พวกไม่ออก เอาไปเก็บไปยังนั้นมาล่ะ เหล็กก็รอกแหล เศษน้อยๆแน่ๆกระเบื้องก็รอกแหลมันเก็บออกไปทุบใส่ทั้งต้นทางก็ได้ เบื้องไม้เป็นแต่เฮ็ด ห้องน้ำไม้ดีแท้ ผู้ดอนเฮ็ดห้องน้ำไม้มันจักหลังนะ มุ้งก็มุ้งไม้ไหม เฮ็ดสีสั้นๆก็ได้ตัว แอมไปติปีกก็ได้แต่เสียดายไหมเดี๋ยวปีกไหม เปียกมันก็ให้เปียกออกทางนอกทางเกียงเข้าทางใน บางใบจักน้อยก็ตีอัดเข้าไป เวลาฝนตกมาได้กินเห็ดบดไหม ทางนอกไล่กระจาฝนตกมากก็เฮ็ดบดออกน้ำห้องน้ำข้างห้องน้ำนะ เลยตะกี้ตะกอนก็มีแต่ ประตูไม้เด้ห้องน้ำ ว่ามีสังกะสีแอมทุกมือนี่ตัว มุงผาจับตอง อันนี้ก็มุงสั้นๆไม้ก็มุงได้ที่สั้นๆมันตกมากก็ไหลลิดไหลลิด มันพิพิธภัณฑ์เฉพาะหลังนั้นพิพิธภัณฑ์หมดสวนนั่นแหละ สวนพิพิธภัณฑ์เลยล่ะ ปลูกของใหม่ของยังก็เป็นพิพิธภัณฑ์หลายหลายอันหลายหลายแนวเนี่ย คนได้เบิ่ง เดี๋ยวน้องน้ำพิพิธภัณฑ์ใหม่เมื่อเลย เอาเสาไปเสาหนึ่งไปเสาน้อยๆฟังเสาทุบพื้นดีๆเทพื้นรถอะ เราไม่ไปต่อขึ้นมากกว่า จะเห็นคนสูงเด้ เห็นมันโล่งๆทางล่าง เห็นโล่งๆทางล่างไอ้บอมบำบัดถังบำบัดก็จะไข่มาแล้ว โอ้ยผู้คุ้มลง นี่ก็แก่เห็ดขึ้นมันโอ้เอานั่นไปรอ เมื่อเสาตั้งหลายต้นต้น มันมีเสากำแพงมันเหลือกำแพงก็มาเห็ดนี่แหละ เป็นตะเบิงดีอยู่ ปรับดีปรับดินดีแล้วแถวนั้นออกมาดีแล้ว ถนนกว้างออกไปอีกครับ ขยายกกพักเตี่ยวไปน้ำตรงไห้ตรงหน้าคน แต่ว่าอยู่วัดพวกกินเราก็เอาไปปลูกน้ำ ถนนหนทางตรงไห้ตรงหน้าคนมุ่นแหละ ขยายคน ให้คน เศรษฐกิจแย่เศรษฐกิจแย่ว่า เศรษฐกิจว่าแย่แต่คนหรูหราโพด คนหรูหราคนฟุ่มเฟือยโพด ไปตามกาลตามสมัยกันบุญละบุญหลาบ่ฟุ่มเฟือยก็บ่ทันสมัยเขาว่า โอ้ มันเอาธรรมะเข้ามาแปลแล้วมันสวยไปเด้บัดนี้ทางภาคปฏิบัติมันสวยไปเด้บัดนี้ เพราะทางโลกเจริญศีลธรรมก็เสื่อมไป เสื่อมไป อ่า ยังคำอยู่ได้ผู้ประพฤติปฏิบัติสนอกสนใจในหลักสุปฏิปันโน อุชุปฏิปันโนยายาปฏิปันโนอตุตลังปุญญาเกตังโลกัสสะนั่นเป็นเนื้อนาบุญของโลกคนกราบไหว้สักการะบูชา เนี่ย ยึดจุดนี้พวกเขามาปฏิบัติพวกบวชเขามาแล้วเพราะว่า นักบวชนักรบต้องสู้เลยเป็นพระก็ดีเป็นชีก็ดี ไม่มีใครทำให้นะ ต้องทำเองตนนั่นแหละเป็นที่พึ่งของตนตนเตือนตนไม่ได้ใครเล่าจะเตือน บัดนี้เรามีเพศแตกต่างจากคฤหัสถ์แล้วกิริยาอาการกายวาจาใจอันใดอันบรรพชิตควรประพฤติเราท่องทำกิริยาอาการนั่นๆ ความเลี้ยงชีพของเราเนื่องด้วยผู้อื่นจงทำตนให้เขาเลี้ยงง่าย ก็ง่ายเพราะ กวดปรมัตถ์กวดน้ำมัน เทหัวกุกใหม่ โอเคเฮ็ดก็ดอกแกแหละ มันก็เบื่อแล้วเมื่อใดคือแนวเก่าแนวเก่าปรมัตถ์ปรมัตถ์อยู่นั่น ทำไมว่าหลวงพ่อเป็นโรคเบาหวานอยู่แล้ว ว่านั่งอยู่ซื่อๆไปนั่งปั๊บปรมัตถ์ว่าเออน้องกัน บ่พอเตือนตนเองละยากอาศัยเห็ดน้ำข้นบ่ได้ เห็ดน้ำโยมเสียผัก ต้องเคร่งครัดในข้อวัดปฏิบัติเข้าไป นี่อายุของแต่ละคนแต่ละคนผ่านไปเยอะแล้ว เตือนตนเอง วันเวลาหมดไปหมดไป บัดนี้เราทำอะไรอยู่ นี่หนักภาคปฏิบัติเข้าไปเยอะๆเรื่องเรื่องของโลกิยะของโลกก็เป็นอย่างนี้แหละทำไปเสร็จไปทำไปเสร็จไปแป๊บเดียวก็ เสร็จไปแล้ว พอเสร็จไปแล้วเราก็วกขึ้นมาภาระ ของนักบวชก็คือสำระสะสางซักฟอกจิตใจให้ใสสะอาด จิตใจสกปรกเพราะอะไรก็ตรวจดูตนเองจิตใจใสสะอาดเพราะอะไรรู้อยู่แก่ใจ นั่นแหละตนนั่นแหละเป็นที่พึ่งของตนจึงเตือนไว้อยู่คนเดียวระวังความคิด อยู่กับมิตรระวังคำพูด ไม่ยากคำสอนของพระพุทธเจ้า แต่ขาดอย่างเดียวยากอย่างเดียวหรือคือทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้า นะหรือเปล่า คำสอนของพระเจ้าสอนอะไรล่ะมา สวดไปแล้วเลยมันพิจารณาเนืองๆอย่างนี้ทุกวันทุกวันนั้นจิตใจคุ้นเคยกับการเบื่อหน่าย เอาย่อๆเอามาสอนย่อๆในใจของเราไม่ให้มีอะไร ธรรมะเราได้เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่าย นั่นเป็นธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าธรรมะเราได้เป็นไปเพื่อความรัก นั่นไม่ใช่ธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ให้มาอ่าน ตรวจดูตนเอง แก่ละพร อาปโน ภาเวเนโม โต สัพพสันตาภาวะเตโต สัพพเว มาเตกันโต เน โพโต ตตุวังภวันสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตารโย สุเจ เต อายุโก ภวะอภิวาทนาสิ ริสเน จังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภา ลัง อรหังพร้อมกัน